ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Prototype นะฮะ ใน mission ที่ 22เอ้ย 23ดีเนาะ โอเค คือถ้า mission นี้ไม่ใช่ mission สุดท้ายนะฮะ ก็อาจจะเป็น mission หน้าที่จะเป็น mission สุดท้าย ผมว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค เราจะปลอมตัวไปสิง โอเค แล้วไป start mission กันฮะ ใน part ที่แล้วฮะ เราไปฆ่าอลิซาเบธกรีนใช่ไหม โอเค มาฮะโทรศัพท์อีกแล้ว
You've come too close too many times.
ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะฮะ
Damage black
mission สุดท้าย
growing immunity.
เราก็จะมีสรุปให้ฟังนะฮะสำหรับคนที่ไม่อยากไปอ่านนะฮะ ผมก็จะมาแบบสรุป
Facility head on,
เรื่องราวให้ฟังฮะ
they have you.
ว่าที่มาเป็นยังไง
They're in control, they'll bring you to McMullen.
How do you know all this?
ตกลง <laughs> มีโทรศัพท์กี่เครื่องเนี่ยฮะ คือโทรเสร็จแล้วโยนทิ้งตลอดเลยนะอเล็กซ์
Better idea of what I'm up against.
โอเคเราจะเนียนไปฮะ เฮ้ย มันเครื่องตัวจับ เกือบแล้ว โอเค เราจะขึ้นตึกไปดีกว่า ชิบหายละ มันดังแล้ว อ๋อดีนะ ผมบินมาก่อน แต่เราก็ยังมีพื้นที่สีแดงอยู่นะฮะ ที่เป็นพื้นที่อันตราย ผู้ติดเชื้อในพื้นที่สีแดงก็ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงดี เพราะว่าเราไปฆ่าตัวแม่จริงๆแล้วฮะ ก็คืออลิซาเบธกรีนนั่นเอง อลิซาเบธกรีนนี่เป็นตัวที่ บังคับไอ้ตัวนั้นฮะ เป็นผู้สร้างเรื่องมาทั้งหมด เราก็ต้องเอาจับไปแล้วด้วย โอเคถึงแล้ว
Decodes, armor, gun emplacements.
อือหือ
Okay. Destroy the filtration units and the whole thing comes down.
โอเคอะไรเนี่ย ควันตุยเลย <laughs> คือผมเข้าไปผมก็ตายอย่างเดียวอะผมว่าผมต้อง ยังไงดี จะทำยังไงดี คือผมต้องใช้เครื่องบินนะฮะ ผมจะทำไงให้มันบินมาตรงนี้อะ เดี๋ยวผมขอเวลานิดนึง อ๋อนั่นโดนฮะ ผมจัดการโดนก่อนดีไหม เอาชิบหายรู้กันหมด โอเคหนีก่อน คือจากการโดนนี่ขึ้นขีดแดงหมดเลยฮะ เอา รู้ได้ไงอะ โอเคผมยืมเครื่องบินมาก่อนแล้วกันลงมา โอเคผมจะยิง โอเคพังไปหนึ่งฮะ โอเคผมจะหลบก่อนแล้วกันผมจะถอยหลังมาฮะ
Deploy. You may fire freely.
โอ้โหแล้วมาเพียบเลยคนนี้ ยิงก่อนฮะตุ้มตุ้มตุ้ม โอเค โหโดนควันพิษอะฮะ ผมต้องออกจากที่นี่อ่ะไม่ไหว ยืมก่อนมา โอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ โอ้ร่วงอีกแล้ว ไม่ไหวอะครับ ขึ้นมา เร็ว ไม่ไหวอเล็กตกน้ำนี่ต้องเด้งขึ้นมาเอง โอเคผมหนีก่อน ผมว่า mission นี้ไม่ใช่ mission สุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> เพราะเรายังอยู่ในนี้อยู่เลย แล้วเราก็หลงเชื่อว่า mission นี้เป็น mission สุดท้าย ปวดนักหมั่นไส้โดนมา โอเค โอเคเพื่อความเนียนฮะ แล้วโดนมาอีกลำหนึ่งแล้วอะ ไหนวะ อู้ ผมต้องการมันผมต้องการเลือด อีกทีเดียว อ๋อไม่ใช่อีกทีเดียว <laughs> อีกหลายทีเลยแหละ โอเคได้เลือดแล้ว พังไปหนึ่งฮะผมจะเอาคันลำนี้แล้วกัน มา โอเคผมจะกลับขับไปไกลๆก่อนนะ โอ้โหแล้วมาเพียบเลยอะไรเนี่ย
Repeat, deploying primary strike package, over.
โอเคพังไปหนึ่ง
Repeat, package is go.
โดนด้วยมึง เออพังให้หมด หมดยัง โอ้โหผมว่ายากอะนะ ผมว่ายากมากโอเค ผมจะเข้าไปยิงแล้วนะ ผมต้องหาพื้นที่ก่อน คือหมอกควันเพียบเลยฮะข้างล่าง นี่เหรอให้ยิงสีแดงนี้เหรอ8 อันฮะ เป็น filter destroy ผมจะยิงมันยังไง โอเคใช้นี่ได้อยู่ เอ้ยผมลืมยิงไอ้เนี่ยลืมยิงป้อม เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว มีเพียบเลย ผมลงก่อน โอเคหลบก่อนฮะ โหยากอ่ะพันนี้ยากชิบเป่งวิโดนมา เตะมันก่อน ทำซ่านะต้องโดนอย่างนี้เออมึง ผมยากมากเลยอ่ะเก่งแล้วอ่ะ คือเข้าไปนี่ถ้าสบายนะถ้าเข้าไปอ่ะแต่ว่ามันมีควันเนี่ยนะฮะผมเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะมันจะทำยังไงวะเนี่ยโอ้โหโดนควันตลอด เฮ้ยทำไม เริ่มไม่ลดอ่ะอ๋อมีหน้ากากเหรอคือถ้าปลอมเป็นอันเล็กอ่ะเอ้ามันลดนี่หว่าทำไมมันหลอกฉัน รักฉันจะหลอกฉัน เข้าไปยังไงวะฮะ อาหารก็มีเพียบเลยอ่ะ หรือว่าผมต้องใช้เครื่องบินจริงๆแล้วล่ะ อุ๊ย นั่นไงควัน โอเคถึงเครื่องรถถังไปแล้วกัน โอ้ใช้รถถังได้ฮะ สบายละงานนี้มัน นึ่งยิงกี่อันอะ8อีก7อันฮะโอ้โหแล้ว รถมาไปรุ่น อันนี้เหรอ คือถ้าผมยิงอะมันก็ยิงผม แน่ๆ ยิงเลยแล้วกัน
Field Command, get me a sit rep. Aerial is showing compromised.
ยิงอันนี้ด้วยเออ
Update. Over.
โอเค อีกอันเนี่ย โอเคหมดแล้วเพน
Package. Field
ผมเพนก่อน
relay coordinates. Over.
เหลือ3 อันเองอ่ะ
Authorized and deployed.
โอเคผมต้องใช้เครื่องบิน ขอหน่อย กี่ลำมาเนี่ยวันนี้4 ลำแล้วเหรอ แล้วมายิงอย่างนี้เลยเหรอ ถอยหลังกันฮะ พังไหม
Command requesting update from the field.
รอบนี้ได้แน่นอนฮะถ้าผมเอาเครื่องบินเข้าไปอะแล้วโดนมายังไงเนี่ย โดนหนีโดน ลงไป โอเคผมขอเล็งก่อนนะฮะว่ามันอยู่ไหนบ้างโอเค ขอแบบ เทคเดียวผ่านได้ไหมเทคนี้
Go now.
ไหนบ้างอ่ะอ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่ดิอ๋อนู่นนะเครื่อง เร็ว เอาไม่พัง โอเคเหลือกี่อันเนี่ย เหลือ2 อันฮะ เหลืออันเดียวอยู่ไหนวะเนี่ย มันหลบไปไหนอะ อ๋อเห็นแล้ว มันอยู่ในซอกควันตุยเลย
Enough.
โอเคหมด
Take a fall.
เพน โอ้โห cutscene ก่อน ลงมันตอนไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วเพียบเลยฮะ อเล็กวิ่งแล้ว ล็อกเป้าไปที่มัน โดนไป1 ดอกฮะปืนใหญ่ โอ้โหดูมันเตะมันหยาบมากมันเตะอเล็ก เอาเครื่องอะไรมาสแกนอะ
He's neutralized. You know the drill. I want this in the storage unit 10 minutes ago. Bring in the bird. We're moving this to the director. Now!
โอ้โห คือโอ้โหโดนยิงนี่ทีเลือด กระฉุดแล้วฮะ อ๋อนี่มาอยู่ที่แลบใดแลบหนึ่งนะฮะ นี่ไงด็อกเตอร์แม็กมิลเลน
Hi, boss.
เอ้า
That is a foolish thing to
ว่าไงหัวหน้า
You know who I am.
คือเหมือนเอาปืนมา ขู่
You know what I do.
คิดว่ายิงผมตายเหรอครับผม
You were always so smart.
คือเมื่อกี้มันโดนยิงสลบแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่นี่ได้งง หรือว่านี่มันเป็นภาพในอดีต
No, no. Are you insane? But you always were a lateral thinker. Plans within plans.
Put down the vial and back away.
Alex Mercer died. He died threatening to release the most deadly virus in history on the people of New York. You died in Penn Station, but the virus found its way into your bloodstream. And here you are, filling in the blanks. We were trying to figure it out. You just wanted to bring it all down. But this isn't what you came here for, is it? You want to know what happened at Hope, Idaho. You want the truth. I know the secret. Listen.
โอเคฉันรู้ว่ามันคือความลับนะฮะโอ้ยอย่ายิงตัวเองเอ้าโอ้โห จ่อคางยิงโอ้โหดูสมองแบบ กระจายหมดเลยฮะ โอ้โห จริงๆด้วยฮะ mission นี้ไม่ใช่ mission สุดท้ายนะฮะโอ้ทำไมมันยืดยาวขนาดนี้เนี่ย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแต่ mission หน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เจอมาติดตาม mission หน้ากันครับว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็น mission สุดท้ายจริงๆก็ได้นะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึง mission นี้นะก็วันนี้filmm อะจ้ะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ